สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็ ประชาชนทุกคนค่ะ วันนี้ ต้องขอ ขอบพระคุณนะคะ เสียงโหวตจากตัวแทนประชาชนทุกๆท่านค่ะ ดิฉันและทีมนะคะ คิดว่าเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถค่ะ เมื่อ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อะไรก็ตามที่รับมอบหมายค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ ที่ท่านได้ทำงานหนักมาตลอดเกือบหนึ่งปีเต็มนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่า เราทุกคนก็พร้อมจะทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญคำถามได้เลยค่ะ Okay. Uh, I would like to say thank you for all vote that come from the um, all the parliaments. And um, I'm so excited to be here today. And thank you, th- thank you all for coming. And um, of course, every task in the future, we are gonna do our best. So yes, thank you very much.
นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดค่ะความตั้งใจแรกความตั้งใจแรกที่จะทำนะคะแล้วก็จะสานต่อนโยบายของรัฐบาลชุดที่แล้วหรือไม่คะ
อะไรนะคะ เอ่อ เดี๋ยวขอให้มีการโปรดเกล้านะคะ ขอขอรอการโปรดเกล้าก่อน แล้วก็จะพูดเรื่องการบริหารอีกที คิดว่าวันนี้ตั้งใจจะมาเพื่อขอบคุณนะคะ คะแนนโหวตมากกว่า ตอนนี้เองก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ปกติเวลาที่มาพูด ต่อหน้าไมโครโฟนจะไม่ได้ตื่นเต้นมาก แต่วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากจริงๆค่ะ
คนที่แสดงความยินดีกับคุณแพทองธารคนแรกคือใครคะ
เอ่อเมื่อกี้อยู่กับทางสามีแล้วก็พี่ชายพี่สาวนะคะ ก็ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ได้แสดงความยินดีหรือยังคะท่านทักษิณ
ได้ได้ได้โทรคุยกันแล้วค่ะ ค่ะ เพราะว่าไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันที่นี่นะคะ
ท่านว่ายังไงบ้าง
เดี๋ยวนะ อิงขอหายใจลึกๆก่อนทำไมตื่นเต้นมากก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่ขึ้นเวทีมาก็บ่อยทำไมวันนี้มันตื่นเต้นจังนะ ค่ะ ก็ In English is that I'm so excited today because I can't really like hold my breath at all. Like I don't know why. Normally I get on stage very often and I don't get excited at all. But today it's like my hands are shaking. So yes, that's what that's what I'm trying to tell you guys that how I feel right now. And then um, I think my words are like mumbling a lot. <laughs> Sorry about that. อ่ะโอเคค่ะ ก็ อะไรนะคำถาม คุณพ่อ ตื่นเต้นจริงอ่ะ ทำไงดีอ่ะ โอเค ถ้าถ้าหันหน้าไปทางนี้อาจจะตื่นเต้นน้อยลงนะ อ่ะโอเค พอแล้วไม่ตื่นเต้นละก็เอ่อได้คุยกับคุณพ่อนะคะ เมื่อกี้คุณพ่อก็ ไม่ไม่โทรมาธรรมดา FaceTime มาเลยค่ะคุณพ่อ FaceTime มานะคะก็ เขาก็บอกว่าเอ่อให้เอ่อเมื่อได้รับโปรดเกล้าแล้วอะไรแล้วก็ขอให้ ทำให้เต็มที่นะคะ <coughs> แล้วก็มีการแซวว่า ก็ดีใจนะคะที่ที่ที่มีหวังว่าจะได้เห็น ลูกสาวนะคะเอ่อ ได้ได้ได้รับตำแหน่ง ก่อนให้ท่านจะเป็นอัลไซเมอร์หรืออะไรไปท่านบอกแบบนี้ <laughs> เพราะท่านบอกว่าท่านก็อายุเยอะแล้วนะคะ ก็พูดกันเล่นๆนะคะ แล้วก็เป็นเป็นกำลังใจให้กันเสมอค่ะ คุณแม่ก็ <coughs> เอ่อ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ เป็นห่วงบ่อยนะคะ ก็จะโทรมาแล้วก็พูดว่าเออทานข้าวหรือยัง เพราะว่าระหว่างที่อิงรับโทรศัพท์คุณแม่เนี่ยอิงเคี้ยวทานข้าวอยู่พอดีแล้วแม่ก็ทราบว่าทานข้าวก็เลยว่าค่อยๆทานนะคุณคุณแม่ค่ะ แล้วก็ก็เลยบอก <coughs> คุณแม่ว่าก็จะดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
ส่วนตัวมีแรงกดดันไหมคะแรงกดดันที่มารับตำแหน่งนี้หลายคนก็บอกว่าด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ภาระในความเป็นแม่ของตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
พร้อมทำหน้าที่ยังไงบ้าง
เอ่อความกดดันนะคะอิงว่าเราเราสามารถจัดการกับมันได้นะคะ แล้วก็การทำงานเนี่ยขอบอกตรงนี้เลยว่า ใน mindset ที่เข้ามาทำงานตั้งแต่ก้าวเข้ามา ในการเมืองไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ดีที่สุดเก่งที่สุดในห้อง นะคะ แต่คิดเสมอว่าเรามีแรงผลักดันที่ชัดเจนนะคะ แล้วเรามีทีมที่ดี เรามีความโชคดีตรงนี้ที่ทีมของเราเข้มแข็ง มีประสบการณ์ มีความตั้งใจ แล้วก็คิดไปในแนวทางเดียวกับเรา <coughs> อันนั้นคือสิ่งที่ ตัวเอง value ตรงนี้มากๆนะคะ แล้วคิดว่าไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งตรงไหนก็ตาม เมื่อเรามีทีมที่ดี เราก็จะทำประสบความสำเร็จได้ค่ะ เอ่อขอรอทูลเกล้าก่อนดีกว่านะคะ เรารอ โปรดเกล้าก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาตรงนั้นกันนะ เพราะว่าจริงๆยังไม่ได้อยากที่จะลง detail มากมายตรงนั้นนะคะ เรื่องของคอรมอหรืออะไรก็ตามค่ะ ขออนุญาตออกตัวไว้เลยค่ะ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยอิงมาพูดก็ยังคงเป็นในฐานะของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ โอเค <coughs> I really hope that I can make the people feel confident about um, that we can <coughs> Uh, to build the opportunities and to improve the quality of life and to empower to all Thais.
Given what has happened since Wednesday afternoon until today, what went through your mind when you have been confirmed Prime Minister-elect?
Um, that's a very good question, actually, because there, there's a lot going through my mind, especially right now. That's why I said that I'm, I'm so excited right now. Like, I don't really feel this feeling for a long, long time. So yes, um, I was very confused and I didn't know what to do when the result come out. And I felt very bad because I didn't expect the result to be like that at all.
You're talking about today's result, right?
No, no, the, the Wednesday that you asked. So yes, on Wednesday I, I, I heard the result because I was on a plane flying back from, from China. So um, when I, you know, turned on, turned on my phone and then I read the news, I felt that almost like I didn't know that it's gonna happen like this. So yes, I was very sad. And um, I got back up again, and then I talked to um, Kun Srettha, and I talked to my family, and I talked to a lot of people from my party, and I decided that it's about time to do something for the country and for the party as well. And I just, I hope that I can do my best to, you know, make the country go forward. That's, that's what I, that's what I, I try, I try to do. And um, right now, of course, today is I feel very honored and I feel very happy.
What's the most important advice that you have been given on this journey, either maybe in the past hour or before that?
Mm, to do my best in every day and in every opportunities that I have. That's, um, that I think that's make me feel like, of course, like, you know, there's a lot of things going on around me, but if I always do my best and always think about um, what is happening right now, right here in front of my face, I would, I, I will be fine. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ Thank you all for coming.
อาจารย์ต้องเปิดข้างหลังค่ะกล้องอยู่ข้างหลังค่ะเปิดหน้าหน่อยนะ เปิดหน้า